สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกครับตอนนี้อยู่ในเขตบางเลนจังหวัดนครปฐมครับมาดูแปลงนาข้าวแปลงนี้ครับ ใกล้เกี่ยวแล้วครับนะครับเป็นข้าวตอครับข้าวตอคืออะไรเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงแต่แน่นอนครับวันนี้นะครับคนที่พาเรามานะครับ ทักทายคนพาเรามาก่อน
คุณตุ๊กค่ะ
พี่ตุ๊กนะครับมาพี่ตุ๊กบางเลนนะครับพี่ตุ๊กมาแนะนำ มาแนะนำเจ้าของแปลงนี้เนาะแนะนำตัวหน่อยครับเจ้าของแปลง
สวัสดีค่ะชนินาถยิ้มอยู่ค่ะ
ยิ้มอยู่นะครับนั่งยิ้มอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ได้ไปไหนนะครับ ที่นั่งยิ้มอยู่เป็นเพราะว่าข้าวเป็นไงครับสวยงามไหมครับ
ข้าวสวยค่ะ
อันนี้ข้าวตอใช่ไหมครับ
ข้าวตอค่ะ ไม่ใช่ข้าวแม่
ข้าวตอคืออะไรอธิบายนิดนึง
คือข้าวตอหว่านไปครั้งที่แล้วเกี่ยวลูกเกี่ยวไปแล้วก็เอาตอไว้ ย่ำเอาตอ
ครับไม่ได้หว่านไม่ได้ดำ
ไม่ได้หว่านไม่ได้ดำใหม่เลย
นะครับก็
แล้วก็บำรุงขึ้นมา ค่ะ
แล้วข้าวตอที่เราบำรุงเนี่ยปีนี้พิเศษเอาอะไรมาดูแล
พิเศษใช้โฟทีค่ะ
นี่โฟทีเนี่ยนะฉีดไปกี่ครั้ง
ค่ะ 4 ครั้งค่ะ
4 ครั้งนะครับแล้วก็ใช้ตัวอื่นด้วยไหม
ค่ะ ใช้ค่ะ
อ๋อใช้ตัวนี้ด้วยบลูใช้ไปกี่ครั้ง
จ้ะ ใช้บลู1 ครั้ง
1 ครั้งสรุปโฟที4 ครั้งบลู1 ครั้งผลลัพธ์ที่ได้ที่ฉีดไปเป็นไง
ค่ะ ก็สวยค่ะ ข้าวสวยสวยงามแบบเม็ดใส เม็ดเต่ง ลีบไม่มี ต้นข้าวสวยค่ะ
อ๋ออันนี้คือข้าวตอนะ
ใช่ค่ะ
แล้วรอบที่แล้วที่เราบอกว่าข้าวหวานเนี่ยรอบนี้กับรอบที่แล้วเป็นยังไง
งวดนี้สวยฝ่าค่ะ
อ้าวข้าวตอสวยกว่าเลย
สวยฝ่าค่ะ
ปกติข้าวลูกหรือข้าวตอเนี่ยมันน่าจะด้อยกว่าข้าวหวานนะ
ไม่งวดที่นี้ งวดนี้มันสวยน่ะ
นะครับสวยกว่าเนาะ
ก็สวยจริงอ่ะ แล้วจะให้พูดยังไงก็ข้าวสวยจริงอ่ะ
<laughs> เป็นซะอย่างนั้นไปนะครับอ้าว
<laughs> อ่า
4T ที่เรามาฉีด4 ครั้งบวกกับบลู1 ครั้งเนี่ยคิดว่าแพงไหมครับ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงเลย
ค่ะ
ทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ย
63 ไร่
ข้าวพัน
กข41
กข41หมดไปเท่าไหร่ครับ
หมด ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ถึง2 กล่องไหม
ไม่ถึงค่ะ2 กล่องไม่หมด
ไม่หมดเหลือด้วย
เหลือ
เหลือไปใช้รอบหน้าต่อ
จ้ะ
อย่างนี้จะใช้ต่อไปแน่นอนเนาะ
ใช้ค่ะ
ความประทับใจที่ได้จากการฉีดพ่นโฟทีกับบลูไปเป็นอย่างไรช่วยเล่าสภาพข้าวสภาพต้นให้เราฟังหน่อย
ข้าวต้นสวยงามแล้วเม็ดใสลีบไม่มีเนี่ย ลีบไม่มีข้าวต้นสวยแล้วเม็ดก็ใสรวงก้มดี
ครับ
เนี่ยก้มแบบว่ารวงไม่ชี้อะไรเงี้ย น้ำหนักทำให้น้ำหนักดี
ครับแล้วที่มันเขียวๆปนเหลืองนี้แสดงว่าใกล้เกี่ยวแล้วใช่ไหม
ใกล้เกี่ยวแล้วค่ะ จะเกี่ยววันอังคารเนี่ยค่ะ
อีก 4-5 วันเอง
ใช่ค่ะ
เอาใจช่วยนะครับขอให้ได้ผลผลิตที่ดีแต่ที่แน่ข้าวหวานรอบที่แล้ว
ค่ะ
63 ไร่ได้ไปกี่เกวียนครับ
48 เกวียนค่ะ
48 เกวียน
ค่ะ
เอาใจช่วยครับว่าข้าวตอรุ่นนี้หรือที่เราเรียกว่าข้าวลูกเนี่ยจะได้มากกว่าหรือไม่
ค่ะ คิดว่าได้มากกว่าค่ะ
คิดนะคิดว่านะ
คิดว่า
<laughs> อันนี้คิดเองนะผมไม่ได้บอกนะ
จ้ะ คิดเองว่าได้มากกว่า เพราะลงไปดูแล้วกลางๆเขา
กลางก็สวย
สวย
เอาข้าวแน่นเหรอ
กลางแน่น
หน้าแน่น
ดูมองดูข้างในแน่น
นะครับ ฉีดพ่นโฟทีไปแล้วลดต้นทุน เคมีภัณฑ์อะไรไปไหม
ลดค่ะไม่ได้ใช้ค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็มันไม่มีหนอนไม่มีอะไรมากวน ก็เลยไม่ใช้ค่ะ
ไม่ อ๋อเหรอโอเคถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเกษตรกรก็ได้ลดต้นทุนด้วยนะครับ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมาติดตามดู
ประทับ จ้าประทับใจมากค่ะ
อ๋อโอเคนะครับประทับใจมากเลยเนาะเดี๋ยวมาติดตามดูครับว่าผลผลิตของข้าวตอนะครับจะได้สักเท่าไหร่สำหรับแปลงนี้63ไร่นะครับอยู่ที่เขตอำเภอ
จ้ะ ค่ะ อำเภอบางเลน
จังหวัด
จังหวัดนครปฐมค่ะ
ตำบล
ตำบลหินมูลค่ะ
หินมูลเนาะนะครับเดี๋ยวพี่ตุ๊กก็คอยดูแลอยู่แล้วนะครับสำหรับ
จ้ะ
เจ้าของแปลงนี้ผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ